สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่ทำงานนะครับเช็คระบบแล้วครับทีนี้ ความหวังกำนัน สวัสดีครับพ่อเอกครับ มาหอดโดนแล้วบ่ครับ
มาหอด บ่ทันพอ ยี่สิบนาที
ผมต้องทาถามนะครับผมซ่อมเบิดมือนะครับ ผมไม่ได้จอบพ่อเอกได้
ผมรู้อยู่ว่ามาฮอดจักโมงผมเห็นรถเขามา
ผม ผมเห็นเบิดแล้วครับผมจอบเบิดมือผู้เดียวแหละ
อ่า
ลูกบ้านผมก็ทาอยู่นี่
จอบผู้ใดครับ
อยากเห็นสายตาคู่นั้นปวดพวกมังม่วงบักแตง
จอบผู้ใดครับ
ปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลย
จอบเสื้อแดงแดงแม่นบ่ครับ
สายตาคู่นั้นครับ เอฟลูกบ้านก็โอ้ยให้ผมเป็นกำนันไหม ขอขอแค่ว่าคำอันพ่อเอกคำว่าเห็นเพิ่นผู้นั้นน่ะกินข้าวบ่ได้นอนบ่หลับโพดพวกมังม่วงบักแตงดี มีอิทธิพลสูงแห้ง
ฟังเอาเด้ออันยาพอ ลาได้กินทุเรียน
เฮ้ยจากมาแต่ใส่
เพิ่นบ่ถือกับทุเรียนตัว ใส่เสื้อ
ได้กินนี่มากหรือว่าหมากทุเรียน
ใส่เสื้อขาวตัวนี้งามเนาะคือ
นางบ่มักทุเรียนนะคะพี่น้อง
สวยจริง
ตาไปหันละเดี๋ยวพอเจ็บตาไปหันละ
นางบ่มักทุเรียนนะคะสาว
แย่มันก็แห้งแล้ว
อ๋อวันนี้สภาพเพิ่นรั่วๆครับเป็นหยังครับผมเป็นหยังบอกพี่น้องเพิ่นเพิ่นสัญญาณเพิ่นดีนะครับรื่นปื๊ดรื่นปื๊ดเป็นบ่ครู
วาย ซี จี บ่ได้ดีเด้อ
ฮะ
ยูทูบเบอร์ชื่อดังนี่มาถ่าทายแต่ผู้สาวผมเด้ สิมาถ่ายผู้สาวผมบ่ได้เด้
บ่แม่นครับบ่แม่นผมบ่ได้ดังดอกแต่ผมลูกบ้านผมเขากดดันผมครับ มาขอเห็นแบบๆขอแค่ได้เห็นนิดนึงเขาก็ได้กินข้าวแซ่บแค่นั้นครับ
ผู้สาวผมเด้
แม่นบ่ครับ <laughs> แขกเนาะ
ไอ้เหี้ยตุ๋ยเดี๋ยวจะพาไปว่าอะไร
สวัสดีครับ คุณครูครับ
สวัสดี
บอกกับลูกบ้านผมหน่อยจังหน่อย
อันนี้ถ่ายทอดสดหรือว่า
คลิป
คลิป
บอกกับลูกบ้านผมหน่อยจังหน่อยครับ
เพราะว่าหยังเพิ่นคือบ่เว้านำหนูล่ะ
ก็คือลูกบ้านบอกว่าขอแค่เห็นแวบๆขอแค่สำนึกก็กินข้าวแซ่บนอนนอนหลับแล้ว เพิ่นอยากเห็นแต่สายตา
มีอันนี้ให้เบิ่งพร้อม
ใส
ฝาแฝดฝาแฝด
เจ้ามีฝาแฝดติ
แม่น มันตายแล้วล่ะ
เอาคือวางสั่น สิบ่ได้แจกข้าวหาพร้อมกันบ่มื้อนี้
คือ ใช่ล่ะ
เอามาไว้พี่เดี๋ยวอาบที่หลัง
ผมพูดน้องพี่น้องขนาดหน้าสด เว้าอีหลี ตรงปกอยู่นะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
เฮ้ยตรงปกอยู่นะ
สมัยผอม
ดูอยู่นะ ตั้งแต่เป็นนางเอกมิวสิกอะ
ตอนนั้นเริ่มใหญ่แล้ว
บ่
ตอนนั้นเริ่มอ้วนแล้ว
ตอนนี้เฒ่า
ตอนนี้เฒ่า
คำเจ้าเฒ่าเขาสิบ่เฒ่าเฒ่ากันบ่
เฒ่า เฒ่าแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้น
สร้างความหาลูกบ้านผมในจักหน่อยครับนิดนึง
ค่ะ
โอ้ไก่โพด
เอา
เห็นว่าหน้าใสก็ฮู้อยู่ดอกอ่ะ
บ่ได้ติ แค่ขี้ตาไป ค่ะก็สวัสดีเด้อค่ะ หมู่บ้านหมู่บ้านหยังนี่หมู่บ้านคนเจ้าชู้นำโดยกำนันตุ้ย
ครับ
ค่ะ
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วเนาะ
สวัสดี มาฮอดแล้วค่ะมื้อนี้
ไปนอนอยู่ไส
มื้อนี้มื้อนี้เอารถไปเข้าศูนย์
อืม
พ่อเอกเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ฮู้อยู่ครับแต่ทำท่าถาม
ก็เลย ก็เลยได้นอน อยู่โชว์รูม
ฮู้อยู่ครับฮู้อยู่ทำท่าถามซื่อนะครับ
เบาๆ ไปนอนอยู่ศูนย์รถเบาๆ คนอื่น
เบิดก็
คนอื่นเขามาเขานั่ง
อืม
แก๊งนี้ไปฮอดก็คือหอบผ้าหอบหมอนนอนคลุมโปงเลย
สุดยอดนะครับนั่นน่ะ
บ่ได้แคร์สื่อใดๆทั้งสิ้น
โพดแล้ว
เอาพี่ภูมิจะล้างจมูก อีหลาล้างไป นี่เด้พี่เขาซื้อมาให้แล้วนี่
ล้างอยู่แล้วท่านนี่ก็ล้างตลอดอยู่นะ
อันนี้แต่ว่าจุกมันมีอันเดียวอ่ะ
เอาเหรอ
นานๆจะล้างเหมือนกันล้างทุกวันเหมือนกันฝุ่นมาก
หนูได้มาแล้วนะเมื่อวานนี้นะ
นี่ครับพี่น้องเอาให้เพิ่นเตรียมตัวนะครับเพิ่นเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นแม่ติ๋มเพิ่นล่ำถวายเร็วเร็วตัวมื้อนี้เจ้าภาพ
ว่าสวดทรง
เออสวดทรงสวดทรงเร็วตัวสวดทรงเร็วตัว
สวดทรง
น้องพุ่มสิ
นะครับความหวังของหมู่บ้าน
ทรงต่อย
โบกมือจังหน่อยดูขอสายตาคุณนั้นหน่อย
โมเมนต์ที่ว่าไปเอา
สายตา
เซิร์ช
เอาเด้อบัดนี้เอา
พุ่มเอานี่
เอ้เพิ่นนั่นเด้อครับขอบคุณหลายๆครับวันละนิดจิตแจ่มใสเนาะพี่น้องนี่เป็นยังไงพอใจไปบัดนี้ <laughs> สุดยอดพอใจไปส่วนอ่ะนี่ก็แล้วนะครับ <coughs> ไปแบบนาแหล่ๆเลยนะพี่น้องโอ้ยละอายพอดีได้เห็นว่ากะกำนันก็อายได้ครับ เอ็ดเพื่อลูกบ้านได้นี่คำแมนแบบว่า ลูกบ้านบ่ฮักกันจริงนะบ่เฮ็ดให้ได้เนี่ยมื้อนี้โอ้รัวๆให้ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเลยครับถ่ายเบิดมือเลยมื้อนี้บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าเลย อ่าเดี๋ยวสิ ถ่ายบรรยากาศ หน้าบ้านเออบ่แม่นหน้าบ้าน หน้าห้านให้พี่น้องเบิ่งครับ เฮล แม่เป้สวัสดีครับแม่เป้ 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 โพดโพ ไปไปทางนาพุ่น <laughs> นี่ครับพี่น้อง I love you ครับ แม่นครับ มีแคมน้ำครับ อืม ครับ นี่ครับพี่น้อง อย่าแล้วคลิปนี้คุ้มได้พี่น้อง เฮ็ดลูกบ้านเป็นยังไง เห็นทั้งคุณครู เห็นทั้งศาสตร์ เหลืออย่างเดียว ศาสตร์งามๆมันทันมา นกคุ้มสวัสดีนกคุ้ม เสร็จยัง
สวัสดีใกล้แล้วครับ
อืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสาว
สวัสดีค่ะพ่อ
หายหน้าหายหนวด
อุ๊ยตายแล้วเจอพ่อด้วย <coughs> จ้า
ไปใส่ ไปใส่มา
มาแต่ขอนแก่นจ้า
บ่
ไปซื้อเครื่องสำอาง
เออซื้อได้หลายเนี่ย
<laughs>
ว่าลูกสาวใครคือ
บ่ทันอาบน้ำจ้า
ว่าอยู่ ไม่เอ็ดอย่างเนี่ยไม่ยืนยังไล่สดเตี่ย
มามาถ่ายไว้อั่นบรรยากาศให้พี่น้องเราเบิ่ง
อืม สุดท้ายแล้วคือบ่ยางออกไปข้างนอกบ่
หนูออกบ่ได้หนูว่าสิดุดหนีใต้เวทีนี่
ก็สต็อปไปแล้วก็จะย่างมุดออกที่แต่ลูก
แม่นบ่จ้า
โอ้ยมายืนนั่นนี่บ่แม่น
<laughs>
<coughs> ย่างไปใส่ถ่ายให้เจ้าเบิ่งตัว
หนูหาหม้องออกอยู่จ้า
เรื่องศาสตร์นี่ถามพ่อได้เลย เรื่องศาสตร์เนี่ย
เป็นยังไงเป็นยังไงคะพ่อวันนี้สัตว์
พ่อถนัด วันนี้ศาสตร์โอเคอยู่นะ
โอเคใช่ไหมจ๊ะ
ศาสตร์สวยนะวันนี้
สัตว์สวยมาก
ไปเบิงไปเบิงสิมายืนนี่บ่แม่นแต่ย่างเลยลุยเลย นี่ครับ น้องเบียร์ เสร็จหรือยังครับ
จอแล้วครับจอแล้ว
จอผมเสร็จแล้วนะ
ครับ
<coughs> ไหน
นี่ยังครับยังเขาปัวกันอยู่ก็มีครับ
เห็นแล้ว <coughs>
เขาปัวกันอยู่ฝั่งนี้ก็มียังไม่เสร็จครับผม
เห็นหรือยัง
ยังครับยัง
เห็นอะไร เห็นอะไรยัง
ไหนครับ ไหนคนไหนคนสวย
เออนั่นแหละลูกสาวนั่นแหละ เออ นั่นแหละ อย่างไทยให้พี่น้องเบิ่งตัว ผู้ใดเขียนจังไดจอง ผู้ใดเขียนจังไดจองหยังไว้ก็ไปอ่านเบิ่งตัวลูก ไปสอบถามเพิ่นเบิ่งตัว อืม
อย่าไปถ่ายมองที่ว่า คนไรง่ายถือปูดนะ
<laughs> ครับมากินข้าวกินน้ำก็มีทั้งผลเอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิทคลิปหน้าจะพอไหม ลูกบ้านพ่อบ้านเอ็ดให้ให้เบิ่งเลยเด้อเอ็ดให้เห็นเลยเด้อเนี่ย ตามใจลูกบ้านนะวันนี้คงพอแค่นี้เนาะ
เออเออ
มันหลายแล้วมัน
เออเออเออ
หลายคลิปแล้วบ่ได้รับได้นอนแล้ววันนี้เอาอย่าลืมครับยังไลฟ์สดเหมือนเดิมครับนี่
เออเออ
กลุ่มปิดเหมือนเดิม บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมครับวันที่แปดพบกับเวียงนฤมลครับ
เออเออ
เพิ่นสิมา featuring มาร้องเพลงครับน้องอุ๋งอิงนะครับเนาะ
เออเออ
เอาไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
จุ๊บจุ๊บ